มก็คือแบบลำบากมาก แต่ว่าวันนี้เราก็แก้เกมมาทันเวลาพอดีค่ะ คือเราเล่นบอลผสมเขาบล็อกบอลผสมไม่ค่อยดี
อ่า หนูแล้วครับเป็นไงบ้างลูกวันนี้เกม
ค่ะก็ ก็ก็วันนี้เป็นเกมที่สนุกสนานอีกเกมหนึ่งนะคะ เพราะว่า เขาเขาก็ทำการบ้านเรามาดีเหมือนกัน แล้วก็เราก็สามารถแก้ แก้เกมในสถานการณ์ที่ยากยากลำบาก แล้วก็พลิกกลับมาเป็นตัวของตัวเองได้ค่ะ
ไม่แต่วันนี้ดูเหมือนเกมกับ ทาบี้แครอสองคนนี้เราบล็อกเขาได้เขาทำคะแนนได้น้อยกว่าที่เราคิดเยอะอันนี้เป็นสูตรเราเลยไหมครับที่เราแบบ จับเขาเลยวันนี้
เออจริง ๆ แล้วเราก็ต้องจับเขาอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าเขาคือตัวทำคะแนนหลักของทีมเขาค่ะ เราก็ต้องดูเขาเป็นพิเศษเลยค่ะ เราก็ต้องบล็อกเขาให้ได้สักแต้ม
วันนี้พู่เป็นไงบ้างหัวหน้าทีมเพราะวันนี้จริงๆแล้วเราเล่นดีมากๆแล้วเอาเขาอยู่เลยนะ
อุ้ยจริง ๆ มันมากอะมันมากในในสนามก็คือแบบมันมากแล้วเขาก็โอ้เขาก็สู้เราสุดนะเขาก็แบบหืมไม่ได้เลยนะเขาก็ไม่ได้เลยนะ
อืมแต่พวกเธอก็สู้เขาแบบว่าพลิกตำราสูตรบอลแบบทับหน้าทับหลังหลอกซ้ายหลอกขวามาตลอด ใช่ไหม
ใช่ค่ะต้องรอเขาเพราะว่าเขาว่าแบบจ้องเราตลอดเลยอ่ะเขาก็จ้องเราเขาก็จ้องกินเรา เราก็กินเขาต่างคนต่างกิน อย่างเห็นได้ชัดเลยสั้นมาสั้นกลับเห็นไหมเขาก็ลุกเราสุดฤทธิ์เหมือนกัน
อืม แต่นี้ถือว่าเป็นเกมที่สนุกมากๆเกมหนึ่งที่แม้ว่าเราเราจะแพ้แต่ว่าโอ้โหพอเขาจะได้คะแนนเรานี่เราก็เหนียวเนอะใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ
เป็นไงบ้างเวลาเด็กสองคนที่รับตลอดเลยเวลาอยู่แดนหลัง
ก็สนุกดีค่ะ มันก็ <laughs> มันก็ก็ก็สนุกดีเหมือนแบบมันโดนยิงอะอะไรประมาณนั้นก็
แบบยิงมาเลยฉันพร้อมรับอ่ยู่นะอะไรอย่างเงี้ย
ใช ฉันพร้อมรับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สนุกค่ะสนุก
จริงๆบอลบราซิลไม่ได้แรงอย่างที่ที่หลายๆคนคิดถูกไหมถ้าเทียบกับ
อืม
ถ้าเทียบกับประเทศอื่นที่เราเคยโดนมา
อืมก็แรงแรง
หรือแรง
ไม่ไม่เลย
แรงอยู่นะคะ
แรงเหรอ
แรงแรงแรง
แรงบราซิลมันแรงนะ
อ๋อ
เร็วแล้วก็แรงด้วยค่ะ
มันเร็วใช่
ถ้าคือโดนเต็มๆก็แรงอะค่ะ
อ่า
ใช่
แต่มีหลายลูกที่บีมก็ฟาดเขานะคะวันนี้
ใช่ค่ะ คือฟาดได้ต้องฟาดแล้วค่ะจังหวะนี้
เออ เราเห็นบอลบางบางลูกเราก็ตีทัดออกเลยอะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าบางทีบล็อกมันมาสี่มืออย่างเงี้ยเราก็ต้องเอ่อ
ใช้สมองนิดนึง
genius ฉลาดนิดนึง
ค่ะ
เกมนัดหน้าพรุ่งนี้ยังไงคะ
เอ่อพรุ่งนี้เราก็จะทำให้เต็มที่ค่ะ แล้วก็เราจะเล่นแบบอย่างมีความสุขแบบที่โค้ชด่วนอาจารย์ด่วนพูดตลอดว่าเล่นยังไงก็ได้ให้มีความสุขพรุ่งนี้เราก็จะเล่นด้วยความสุขค่ะ
อย่างวันนี้เราก็ก็เห็นรอยยิ้มตลอดเกมเนาะสี่สี่เซต
ใช่ค่ะ แล้วก็ อาจจะมีอาจจะมีบางจังหวะช่วงแรกๆยังยังไม่ smiley เท่าไหร่เพราะว่ากำลังดูอยู่ว่าเราจะเจาะเขาตรงไหน พอเราเจาะเขาได้ปุ๊บเท่านั้นแหละ ทุกคนก็เห็นรอยยิ้มเพราะว่าเขาก็ตีเราไม่ตายเหมือนกันเราก็ตีเขาไม่ตายเหมือนกัน แต่พอหน้าตาข่ายเรามีจังหวะ ขึงหน้าใส่กันนะแต่จริงๆแล้วคือพอได้แต้มปุ๊บโอ้ยดีใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างวันนี้เกมที่อาจารย์ด่วนแนะนำมาติวเรามาเลยว่าต้องเล่นแบบนี้เนี่ยสำเร็จไหมมีอะไรบ้างมีอะไรบ้าง
สำเร็จ สำเร็จก็คืออย่างที่ทุกคนอยากเห็นเนาะแบบเอ้ยบอลสั้นเยอะหน่อยบอลทับบอลแทรกเยอะหน่อยวันนี้ก็จัดไปทุกหน้าเลย ทุกหน้าเลยทุกกระบวนท่าเลยคือ
ใช่ใช่
ไม่ว่าจะเป็น สามเม็ดไหลหลังซ้อนไหลหลังอะไรอย่างเงี้ยก็คือจัดมาให้หมดแล้ว
ถ้าตี basic คือไม่ได้เงินเอ้ยไม่ได้เงินไม่ได้แต้มไม่ได้กิน
ไม่ได้ อุ้ย
ไม่ได้กิน
อุ้ย อุ้ย มีเดิมพันเปล่ามีเดิมพัน
เออเออ
มันก็ต้องมีบ้าง
วันนี้วันนี้ใครให้โบนัสพิเศษมั้งคะ
คุณหมอคุณ
คุณหมอ
วันนี้เป็นคุณหมอค่ะ
หมอ
คุณหมอประจำทีม
คุณหมอ อ่ะคุณหมอว่าไงบ้าง
ใช่
คุณหมอบอกว่าใครใครเสิร์ฟ
บ๊อบ
ace ใครบล็อกได้ ลูกละสองร้อย
โอ้โห
อืมลูกละสองร้อยทุกคนทุกคนแบบทุ่มเทมากวันเนี้ย
อุ้ยเยอะอยู่นะเยอะ
คือมาเลยถึง
วันนี้แขนแขนแข็งแรงเป็นพิเศษเลยวันนี้
ขนาดพรพันธ์อะ ใช่พรพันธ์ไม่บล็อกบล็อกไม่ถึงยังต้องเอาอ่ะต้องเอาอ่ะต้องบล็อกให้ถึงอะมีทัดบ้างแหละนิดนึงอืมน่าจะได้ห้าสิบบาท
วันนี้ วันนี้คนดูค่อนข้างเยอะถ่ายทอดด้วยแล้วก็กำลังใจในโซเชียลก็แรงมากอ่ะให้แต่ละคนพูดถึงกำลังใจแล้วขอบคุณคนที่เชียร์หน่อยเอาเริ่มจากกูก่อน
ค่ะก็สำหรับชมพู่นะคะก็ขอขอบคุณมากค่ะเป็นตัวแทนน้องๆขอบคุณแล้วก็ ดีใจที่ได้มอบความสุขให้คนไทยนะคะ
ค่ะบีมก็ขอบคุณแฟนๆชาวไทยนะคะ ที่ยังติดตามแล้วก็เชียร์เราตลอดนะคะพรุ่งนี้ก็เหลืออีกแมตช์หนึ่งก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราต่อไปค่ะ
ค่ะ พวกเราก็จะทำเต็มที่นะคะ จะไม่ทำให้แฟนๆผิดหวังแน่นอนค่ะ รอชมกันเลยค่ะ
อ่ะขอท่าน่ารักคนละคนละหนึ่งท่าอ่ะพร้อมกันเลย เอามาขึ้นก่อน น่ารัก
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
คิมิโนโตะมาก
อ่ะแล้วแก้ว
นะคะมองแล้ว
ก็พอใจนะครับในเรื่องของการเล่นของเด็กๆก็ฟอร์มการเล่นก็กลับมานะครับ กลับมาเป็นรูปแบบของของเราเองนะครับ แต่ก็ต้องยอมรับว่าทางบราซิลดีจริงในเรื่องของระบบเขานะครับ เป็นทีมระดับต้นๆจริงๆ เพราะฉะนั้นเราได้ประโยชน์นะครับ ได้ประโยชน์จากการเล่นวันนี้มาก เพราะเด็กๆเองก็พยายามเรียนรู้นะครับ เพื่อจะให้ได้ประสบการณ์กับการเล่นกับทีมที่ดีๆอย่างนี้ครับ
เหลืออีกนัดสุดท้ายแล้วพรุ่งนี้
ก็จริงๆเด็กๆนะครับ ก็มันเป็นเกมที่ดี นะครับ แล้วเราก็จะพยายามทำให้เต็มที่ในเรื่องของการเล่นในรูปแบบของเรานะครับ เพราะว่า อิตาลีเนี่ยเป็นทีมที่แข็งแกร่ง ระดับต้นๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเป็นทีมที่เราควรที่เรียนรู้ แล้วก็สู้เขาอย่างเต็มที่นะครับผม